<laughs> ในที่สุดก็สำเร็จ ในช่วงเวลาที่ไวรัสโควิด -19 กำลังระบาดนี้ เราก็ไม่อาจทำกิจวัตรข้างนอกได้อย่างปลอดภัย และด้วยนวัตกรรมนี้จะทำให้เราสามารถออกไปข้างนอกโดยไม่ต้องกังวลอีกต่อไป สิ่งนั้นก็คือ Combo Anti Covid Scanner นวัตกรรมสุดเท่คูลที่จะทำให้คุณปลอดภัยจากโควิด -19 ด้วยระบบสแกนตรวจหาไวรัสจะสามารถทำให้เราออกห่างจากพื้นที่เสี่ยงได้ จากการแจ้งเตือนที่ส่งมายังหูฟังของเรา นอกจากนี้ตัวสมาร์ทวอชยังสามารถตรวจอุณหภูมิร่างกายของเราได้อีกด้วย โดยสีฟ้าอยู่ในเกณฑ์ปกติ ไม่มีไข้ไม่มีความเสี่ยง สีเหลืองอยู่ในระดับปานกลาง อาจมีไข้เล็กน้อยควรระวังตัวไว้ สีแดงอยู่ในระดับไม่ปลอดภัย มีไข้ขึ้นสูง และอาจเสี่ยงที่จะติดเชื้อไวรัสโควิด -19 นอกจากนี้ Combo Anti Covid Scanner ยังสามารถใช้ติดตามข่าวสารของผู้ติดเชื้อและพื้นที่เสี่ยงที่มีเพิ่มขึ้นในทุกๆวันได้อีกด้วยนะ ยิ่งควบคู่กับการล้างมือทุกครั้งที่ออกไปข้างนอก จะยิ่งทำให้ปลอดภัย 100% เลยละ และด้วยเหตุนี้จะทำให้เราสามารถออกไปข้างนอกได้อย่างปกติสุข ไม่มีอะไรน่ากลัวอีกแล้ว หมูปิ้งจ๋าพี่มาแล้ว